โอเค ผมมา เล่นเกม หนียายไปกินเหล้าอีกแล้ว ไปกัน เดี๋ยวทุกคน ย้อนกลับไม่ได้เลยไปเลยตั้งนะ ผมได้สูตรโกงมานะ ผมเห็น เขาทำอยู่มันโกงมากเลยสูตรนี้ เอาล่ะหวังว่ามันทำได้นะ เพราะว่า ขี่ลุกมา ขึ้นมา บอกให้มึงลุกขึ้นมา จากนั้นก็หยิบขวดอันนี้ แป๊บแป๊บทุกคน ผมมาผิดหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมคิดก่อนนะ ทางมันลงไปที่ไหนสักที่หนึ่งแหละ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวผมขอทบทวนนะก่อนนะ ใจมาแล้ว แป๊บนึงนะทุกคน ผมไปนี่ก่อน ผมมาแล้ว มันต้องขึ้นชั้นบนหรือมันต้องลงชั้นล่างวะ มันจำไม่ได้ละโอ้โห ยายวางกับดักเลย
ยายนี่คืออัตปูจะไป
เอาไงดี
เอาเลยจ้ะ เอาเงินยังไม่เข้ากับว่าเยอะ เงินไป
คือผมไม่อยากออกไป มันน่ากลัวเกินไป
ไปจังเลย
ยายจะวิ่ง วิ่งมาทำอะไรผมก็ได้นะ
เอาเมื่อใส่บาตรแล้วก็เห็นเราขึ้นมา
ก็จะไปตรงนู้นใช่ไหม
โอ้ยจะมาข้างจะมา
ไม่ใช่ตรงนี้
I see
มาผิดทางอีก
you.
ปิดดีวะ ยายลงมาเถอะ ยายไม่ลงมาเลย ให้ยายลงมาก่อนนะทุกคน ยายลงมาทอน คอยล่อยายอยู่ ยายจะไปทางนู้นนะ ไปรีบไปรีบอ้อ แอบแอบแอบ ชิบหายแล้ว ยายเห็นกูไหมเนี่ย
ลูกไปใส่กระ
ว่าแล้วแม่งจับสแกร์กูอีก กูโดนแดก กูโดนแดก วันที่สองแล้ว หลังจากที่กูโดนแดกไป โอ้ยตื่นขึ้นมาอีกแล้วแม่งเจ็บกว่าเดิมอีก เข็ดเลยไหมกูเนี่ย
เอาบ่ว่าถึงบ่ได้
ยังไม่เข็ดดีกูเนี่ย
I
ยายอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้
ก็ไปทางไหน ไปเพิ่น ไปนั่นน่ะ
โอ้ไป แล้วอุ้ย ทางนี้มันเป็นทางนี้นี่หว่า ก็ลงไปชั้นล่าง ก็เปิดประตู ไม่ใช่ตรงนี้ทุกคนไปลงไปอีก
Do you want to play hide and seek? เบิ่งข่าวๆฟังข่าวๆนะ
ยายลงมาไหม
แม่เหลี่ยมมันเปิดโทรศัพท์ที่ไป เห็นแต่แม่ใหญ่หนึ่งว่า
อุ้ยยายลงมา
ตกใจบ่
อ้าว
พ่อแม่พี่น้องก็ได้
เอาผมอยู่นี่ก็ได้ ยายไม่เห็น
มาหับหลานอยู่โรงเรียน เขาว่า
โอเคไม่มีนะ ยายไปที่อื่นแหละ คราวนี้ต้องมา
โอ้ยก็ตกใจอยู่ที่ละวะ
ตรงนี้ เปิดประตู แล้วนั่งลง
ก็ได้ยิน
ก็โยน แล้วก็ลุก แล้วก็ไปแอบที่ด้านข้างตรงนี้
ก็ได้ยินว่าหลานสิไปว่าซั่น
รอยายมา
คิดยาก
เข้าไป ปิดประตู ไม่ โอ้ แผนไม่สำเร็จ ถึงยายตีตาย โอ้ย หน้าจอเป็นอะไรชอบซูม วันที่3กูยังไม่เข็ดอีกนะเนี่ย กูถูกยายตีตาย ไม่กี่รอบแล้ว ผมยังไม่เข็ดนี่
เจ้าก็ได้ถามว่าเขาว่าไปทำงาน
ผมว่าผมต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จว่ะ
โทรไปถามพี่อ้อยแน่ว่าจะเบอร์โทรเขามาติดต่อกันได้บ่
แป๊บ ไปก่อน ไปก่อน
ไปถามอ้ายแน่
ต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ
ว่าอ้ายอยู่จังได
มีของไหม ไม่มี ไม่มี
ดีแท้เตอยู่ล่ะ
ถ้ามีของโยนก็ได้อยู่นะ
พี่กับน้องกันคือเก่านั่นล่ะ หลานเจ้าของคือเก่านั่นล่ะ เอาไปยี่แดง
โอ้ ผมสิ้นชีวาเลย
เฮ็ดจังไสมันก็บ่ไป
เอาใหม่ทุกคน
มันก็คิดว่าหามัน ผู้ใดสิมาซอยกูมันบ่
แอบตรงไหนได้วะ แอบดิ มันแอบตรงไหนได้อะ โอเคครับ ยายไม่ลงมา ยายลงมาไหม ยายลงมาช้าจัง ยายลงมาละ แต่ยายไม่เข้าไปในห้องสโลว์มาก ไม่งั้นผมจะล็อกยาย เพราะยายไม่ค่อยมาห้องนี้ไง
กินตั้งเสียก็ยังกัดใจอยู่
เอามาใหม่ ก็วิ่งไปอ่ะ
เขาจังใดบ้าน เขาอยู่ไสเขาอยู่ว่าอยู่พี่แล้ว
เอ้ยยาย
เขาอยู่กรุงเทพฯ
เข้าไป จะได้ปิดประตู ปิดประตูแล้วก็ปิดก่อนครับ
อยู่กรุงเทพ
จบ
กับปู่ย่าเขาอยู่นั่นบ่อยู่บ้านบ่
ยายออกมาไม่ได้แล้ว
ลูกมันหมู่นั่นก็สิไปโรงเรียนโรงร้อย
เห็นไหมยายที่ขัง โอเค
อยู่บ่อยู่นำปู่นำย่าบ่คือมันมาอยู่ทางกรุงเทพหมด
คราวนี้ก็ง่ายเลย คราวนี้ก็ง่ายเลยฮะฟู่
อยู่ไสก็ให้มันรู้จักตัวเนาะ เจ้าไปถามเขาให้มันรู้จัก
เดี๋ยวงงว่ายาย
มันเรา
เฮ้ยยายออกมาได้เอ้ย ยายออกมาได้เอ้ย ยายเซียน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 โอ้ยมือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว มือสั่นเลยทุกคน ยายออกมาได้โอ้ แผนไม่สำเร็จ ผมนึกว่าจะล็อกยายได้สิ
จับห่วงผู้ใดหา
โอ้ ย
เจ้าของผู้ใด
สุดท้ายก็ล็อกยายไม่ได้เช่นเคย แล้วตรงนี้มันที่อะไรวะเนี่ย มืดจัดเลย อันนี้มันคืออะไร ว่าอะไร ผมไม่รู้อะผมปิดคลิปแล้วผมกลัว ปิดคลิปปิดคลิป